อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันค่ะวันนี้อาจารย์ชัดอาจารย์เคและก็น้องชัชชาขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนเพจทุกคนทุกท่านในการร่วมทำบุญประจำวันเกิดเพื่อเสริมบุญบารมีให้กับพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาขอพรปู่พร้อมกันนะคะใครที่ฟังอยู่นะคะเกิดวันไหนตั้งแต่อาทิตย์ถึงเสาร์นะเตรียมตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยค่ะน้องน้องชาติจับมือแม่จับเอวแม่จ๋าไว้นะคะเริ่มต้นกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์มีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีชีวิตครอบครัวความรักดีนะคะทำอะไรสุขกายสบายใจสมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนาค่ะ
ครับ
ต่อไปวันอ่าวันจันทร์ค่ะอาจารย์จ๋า
วันจันทร์ครับขออนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับคนที่เกิดวันจันทร์ขอให้วันจันทร์เป็นวันที่มั่นคงรุ่งเรืองการเงินการงานไหลมาเทมาครับ
ค่ะต่อไปวันอังคารค่ะ
ขอให้คนที่เกิดวันอังคารครับร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญครับวันอังคารขอให้เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภมั่งมีครับ
ค่ะต่อไปวันพุธค่ะอาจารย์ขา
คนที่เกิดวันพุธขออนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับวันพุธขอให้เป็นวันพุธที่โชคดีดวงดีเป็นวันแห่งเงินเป็นวันแห่งทองเป็นวันแห่งความสำเร็จทุกคนทุกท่านครับ
ค่ะต่อไปวันพฤหัสค่ะอาจารย์ขา
อนุโมทนาสาธุบุญกับคนที่เกิดวันพฤหัสครับขอให้วันพฤหัสเป็นวันที่ดีเป็นวันที่มีพลังแห่งโชคแห่งลาภแห่งความสำเร็จทุกๆประการครับ
สาธุค่ะต่อไปวันศุกร์ค่ะอาจารย์
คนที่เกิดวันศุกร์ขอให้อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับขอให้คนที่เกิดวันศุกร์จงได้รับพลังแห่งบุญแห่งกุศลร่วมกันบุญใดที่บังเกิดแล้วเป็นบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์ขอให้บังเกิดขึ้นขอให้ความสำเร็จความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์ครับ
และวันสุดท้ายวันนี้คือวันเสาร์ค่ะ
ครับคนที่เกิดวันเสาร์ครับขอพลังบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับดลบันดาลให้คนที่เกิดวันเสาร์อธิษฐานสิ่งใดจงประสบผลสำเร็จความเจริญการเงินการงานไหลมาเทมาเงินทองโชคลาภจงมั่งมีครับ
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิวันนี้อาจารย์แค่ขออำนวยอวยพรพี่ๆทุกคนทุกท่านค่ะใครที่คิดหวังสิ่งใดนะคะหากเป็นสิ่งที่ดีมีมงคลขอจงบังเกิดกับแฟนเพจของข้าพเจ้าทุกประการมีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีมีชีวิตครอบครัวความรักดีความสุขดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยทุกคนทุกท่านค่ะสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ